ครับเพื่อนวันนี้ก็มาจับ ลูกหนูให้ ลูกค้าครับ นี่ครับ มินมีอยู่เกือบสิบตัวแต่ว่าผมแบ่งขายแค่สี่ตัวครับ นี่ครับน่ารักมากเลยครับ ก็ พอได้กินได้ใช้กับหนูก็ตายครับ นะครับ ครับพาไปชมครับ คอกอาจจะสกปรกนะครับแต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เคยอยู่ในกรงแล้วมันไม่ค่อยออกลูกครับถ้าลองเลี้ยงอย่างเงี้ยมันออกลูกดีแต่ว่าขนเขาไม่ค่อยสวย เดี๋ยวลูกค้าเขาไปอาบน้ำ บิ้วใหม่ครับนี่ครับ ถ้าตัวไหน คัดไว้บ้างครับก็ขายบ้างคัดไว้บ้าง ครับบอนไซ หนูแทะ หมดแล้วครับโอ้โหกรงหนูผม มีทั้งโอ่งอ่างกระถางแตก เนี่ยแมวเข้ามาได้ครับ หลายตัวก็เยอะแยะครับเต็มไปหมดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานต่อครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาหนูแล้วนะครับ สวัสดีครับ